โอ้ยบุญมาหมดแล้ว
วันนี้จะมาเก็บ ผักหวาน อุ้ยมีแต่ดอก
ดอกมาขนาดเดี๋ยว
ดอกอร่อยก็ ดอกนี่แกงลำก่อน
เออดอกมันน่ะศูนย์ยอดมันน่ะแข็งลำดอกมันน่ะ
จ้า
ดอกมันแข็งลำมาผู้สนมาหับลงหน่อยนะนะ
เออ ภาษายองเนอะภาษายอง
ตาจานเอาพักมันหนึ่งที่นี่มาของพักหวานน่ะดอกดอกตึงดอกตึงยอดอ่ะ
อ่า เคยได้ยินไหมภาษายอง ดอกมันนี่เอาได้เนาะ
เออเด็ดเลยเดี๋ยวพี่ก็เอาเถอะ
ดอกเยอะเลย ผักหวานผักหวานป่าค่ะ แต่ปลูกไว้ค่ะพี่ชายปลูกไว้เนาะ พามาเก็บกันนะคะ เยอะเลย
อืมบุญโทรหาเด้อ หวานบะถึง มาอันพักหวานอ่ะ
ต้นนี้เยอะมากเลย เยอะมากเลย พี่สะใภ้ไม่ได้มาเก็บเนาะทีนี้เขาไม่ค่อยมาเก็บไปขายแล้วเพราะว่า สุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ อายุมากแล้วเนาะ ก็ให้คนสวนเฝ้าแต่เขาก็ไม่เก็บไปขายเนาะ เยอะเลยเนี่ยเห็นไหม พอดีวันนี้มาธุระที่ลำพูนนะคะ มางานศพญาติเนาะก็เลย แวะมาเก็บนะคะเห็นหรือเปล่าเนี่ย กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ
โอ้ยบุญมีไปเลยเหรอ
ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย
อืมย้อนนักขนาดเขา ผมมามาหมุนทะแล้ว
นี่ดูยอดนี้ สวยมาก นี่ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเย็นนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เยอะเลย ยอดตุ๊ๆทั้งหมดเนาะ
อืมดู
เก็บหมดเลยน่ะ เยอะเลย
กำลังแตกยอด กำลังแตกดู อ่อนอ่อนนี่
เนี่ยขึ้นไม่ได้เนี่ย เต็มหมดเลยอ่ะ มันสูง มีกี่ต้นเนี่ยมดเนี่ย ดู
หลายอะตึกนอกตึกใหญ่อะ จะได้มึงพอต้องบุญ
ทุกปีจะมียอดแต่ปีนี้มีแต่ดอก เนาะดอกเยอะเลย ดอกผักหวานนะคะใครไม่เคยเห็นคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะผักหวานป่าค่ะดอกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะต้นนี้ก็ดอกทั้งนั้นเลย ดอกเต็มต้นเลย ไม่รู้จะออกลูกหรือเปล่าเนาะ ผักหวานปลูกนะคะผักหวานป่าแต่เอามาปลูกนะคะพี่ชายเป็นคนปลูกค่ะ ออกเยอะเลย ต้นนี้ปีนี้ไม่มียอดเลย มีแต่ดอก นี่ค่ะผักหวานที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ ได้เท่านี้เนาะ สวยๆค่ะ ยอดอ่อนๆและเยอะเลย นี่ มาจากเชียงใหม่นะคะมาเก็บผักหวานที่ลำพูนค่ะ ส่วนพี่ชายค่ะนะคะ นี่เยอะเลย เดี๋ยวจะไปแวะเก็บผักขี้เหล็กนะคะเมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นผักขี้เหล็กเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกนะคะว่าผักขี้เหล็กได้มีเยอะไหมนะคะผักหวานก็เก็บแค่นี้เนาะ